สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับน้องมืดนะในเกม Block Spin นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มหาอาวุธแล้วก็ยานพาหนะดีกว่าไป สำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงและมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพและอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือเราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุดซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นและสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมสักเท่าไหร่นะก็เลยแบบว่าไม่ได้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเกม Block Spin มากมายนะทุกคนตอนนี้ก็ มาดูที่ skill ก่อนละกัน ตอนนี้เนี่ยเลเวลทั้งหมดอยู่ที่ 71 นะครับแล้วก็มี sweeper อยู่ที่ 85 นะปรุง 26 แล้วก็พลังงาน 20 ส่วนอันอื่นเนี่ยก็ไม่ได้ทำเลยครับปล่อยว่างไปเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหาตู้สักหน่อย โหตู้นี้ก็โดนแฮกไปแล้วเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงแล้วกันผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าในธนาคารผมเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่นะผมมี200,000โอเคเดี๋ยวถอนไปสัก 50,000 ไหม อ่ะถอนไปสัก 50,000 ก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับผมไม่รู้ว่าค่าสุ่มเนี่ยมันเท่าไหร่นะเอ๊ะเดี๋ยวนะโอ้โหฝนตกทุกคน ฝนตกนะครับอาจจะมีเสียงแบบซ่าๆหน่อยนะ ตกแรงมากเลย โอเคเข้ามาละ ก็ในนี้มันจะมีกล่องสุ่มอยู่ราคาเท่าไหร่โอ้โห ราคาแพงสุด 15,500 ครับอันนี้เนี่ยมีโอกาสได้อะไรบ้าง F150 ครับผมแล้วก็ G Cruiser นะ SRT Urus แล้วก็รถเดินเอ้ยรถดินรถดินอย่าไปทำอะไรวะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกล่องนี้ดิราคา 1,500 นะครับอันนี้มีอะไรบ้างก็คือมันก็มีโอกาสได้รถเยอะเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะสุ่มอันนี้ก่อนไหม พื้นฐานคงไม่เอาหรอกทุกคนมันมีแต่รถขยะนะก็เดี๋ยวจะเอาเป็นสักกล่องหายาก10กล่องแล้วกันเนาะ ไปซื้อไปครับผม ได้เป็นอะไร โอ้โห ได้รถยกครับผม อันแรกไปแล้วครับอ่ะกล่องที่2นะอันนี้จะได้เป็นอะไรคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องเป็นโกคาร์ททุกคนโกคาร์ทนี่คือแบบก็ดีเหมือนกันนะเล็กๆไปง่ายดีรถยกอีกแล้วนะอ่ะกล่องที่3นะครับเฮ้ยโอ้โหมอไซค์เหรอโอ้โห ATV ไม่เป็นไรครับนึกว่าจะได้กระบะไอ้ 1% โอ้โห ซีวิกแบบในตำนานโอ้โหรถยกอีกแล้วคือรถยกนี่น่าจะเป็นรถที่แบบว่า เกลือสุดว่าทุกคน 37% นะแล้วก็รถประชาชนคืออะไรวะซีวิกแล้วครับผม ไปต่อ ตอนนี้เราสุ่มไปน่าจะเกือบ10กล่องละอีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะครบถ้าเกิดว่าเงินมันไม่พอจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเอาตัวไก่มานะทุกคนตัวไก่มานะแล้วก็ทำการสังหารมานะเอาเงินมา เอาเงินมาสมทบทุนในการสุ่มกล่อง ยานพาหนะแล้วก็อาวุธของเรานะชิ้นใหม่ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีอาวุธอะไรเลยทุกคนอาวุธเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้สุ่มทีหลังละกันเนาะ เจอยานอีกแก เฮ้ยจีคุยเซอร์เฮ้ย โอ้โห เหลี่ยมทุกดอกโอ้โหไอเกมโอเคครบ10กล่องแล้วครับเดี๋ยวมาสุ่มกล่องนี้ต่อ 15,500 นะ คือวันนี้เนี่ยเราจะหารถที่มันเป็นแบบ rate rare ๆหน่อยนะอย่างน้อยก็ได้มอไซค์มา1คันทุกคน อ่ะมอไซค์นะ ก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเอาทำการขายทิ้งแล้วกันอ่ะ 15,500 นะครับกล่องแรกจะได้อะไร มันต้องเป็นของ rare อยู่แล้วทุกคนอันนี้นะ อุรุตเหรอโอ้โหมอไซค์เหรอเฮ้ย F150 กระบะครับผมกระบะ F150 นะนี่ก็น่าจะเป็นของ Ford เนาะ นี่แหละทุกคนสีม่วงนะ ผมว่าอูรุตนี่น่าจะเป็นระดับที่มันสูงกว่านี้ปะ อ่ะลองสุ่มอีก เราเอาเงินมาน้อยเกินไปนะทุกคน จัดไปครับผมอุรุส ปึ๊บโอ้ F150 แก้วเหรอ โห เหลืออยู่ 4,300 ครับไม่พอละ เดี๋ยวไปกดเงินไปให้หมดเลยแล้วกันเฮ้ยโอ้โหต้นนี้เพิ่งโดนเลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรออยู่หน้านี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคผมถอนมาอีก 50,000 นะครับเดี๋ยวไปสุ่มต่ออย่างน้อยวันนี้เนี่ยก็ขอแบบขอรถแร่ๆสักคันหนึ่งที่ไม่ใช่ F150 นะคือต้องการเป็นเนี่ยพวก 3% หรือไม่ก็ 9% Trackhawk เนี่ยมันคือรถรุ่นอะไรวะทุกคนผมไม่รู้จักเลยวะ SRT ก็ไม่รู้จัก G Cruiser เอา G Cruiser มาก็ได้นะ 21% มาเลยกล่องละ 15,000 เฮ้ยอะไรอะโอ้โห SC เหรอ รุ่นอะไรวะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวได้มาละเมื่อกี้เป็นเรทประมาณเท่าไหร่วะทุกคน 11% นะครับผมเฮ้ยได้อยู่นะ โอเคไปต่อไปต่อเอาให้หมด 50,000 นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านอาวุธกันต่อทุกคนแล้วก็ที่เหลือเนี่ยไปผจญภัยในแมปนี้สักแป๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วที่สามารถสุ่มได้นะ โอเค ใครที่อยากให้ผมสุ่มเยอะๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่แบบเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับเฮ้ย เอาเรื่องว่ะทุกคน อันนี้มันเรทเท่าไหร่วะ เดี๋ยวขอดูก่อน Trackhawk มันอุ้ย 9% ว่ะโอเคได้ ก็ได้มาเยอะเหมือนกันทุกคนได้รถมาเยอะเลย มาไหนลองแบบ spawn เอาไปขับสักหน่อยดิเอาเป็นคันนี้แล้วกันเนาะ rate ที่ดีที่สุดนะ ปึ๊บโอ้โห เอาตรงนะทุกคน ผมไม่เคยขับรถยนต์เลยนะ เดี๋ยวนะทำไมเสียง เกมมันเงียบจังวะทุกคน ขออนุญาตเอารถมาขายครับผมมีแต่รถขยะนะครับเอาไปเลย150แล้วก็อันนี้เอาไปด้วย อันนี้ก็เอาไปด้วย อ่ะฮะเดี๋ยวเราไปร้านอาวุธกันต่อทุกคนร้านอาวุธ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ก็ผมถอนเงินมาหมดแล้วเอาจริงๆนะทุกคนกล่องอาวุธเนี่ยมันมีราคาค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะแพงสุดๆเลยแหละซื้ออันนี้เนี่ยอันเดียว <laughs> จนเลยทุกคนแต่ว่าเราจะยังไม่ซื้อนะเดี๋ยวรอเก็บเงินแบบให้มันได้มากกว่านี้ก่อนละกันเนาะหรือว่าใครที่อยากดูจริงๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะมาสุ่มให้ดูสักประมาณ10กล่องเนาะ10กล่องนี่ก็750,000แล้วนะ มันกล่องละ75,000เลยทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะสุ่มกล่องกล่องยอดละกันเนาะหรือว่าตำนานด้วยเอาตำนานสัก3กล่องแล้วก็ที่เหลือก็เป็นกล่องนี้ดีกว่าน่าจะแรงน่าดูนะอ่ะลองสุ่มในตำนานดูสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะข้างหน้าเนี่ยกำลังบวกกันมันเลยปึ๊บ เป็นอะไรเอ่ยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ระเบิดควันนะขอเป็นอาวุธ ปืน AK เฮ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้โห พวกยุทธวิถีโอ้โหกล่องละ20,000ทุกคน อ่ะเอาอีกเอาอีก จะบ้าตายกล่องละ20,000กว่า เฮ้ย RPG เหรอ MP5 เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โห MP5 กูว่าแล้วไง เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปซื้ออันนี้อีกเนี่ยเอา3กล่องพอนะทุกคนเพราะว่ามันแพงนะไม่มีเงินขนาดนั้นตอนนี้เนี่ยเงินผมก็เอามาหมดธนาคารแล้วไม่เหลือเลย ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหมีอีกแล้วอ่ะโอ้โหพวกยุทธวิถีเงินเกือบหมดทุกคนอ่ะเอาอีกนิดนึง รู้สึกว่าปืนผมนี่จะมีน้อยมากเลยนะ โอ้กระทะอีกแล้วโอ้ยบล็อกเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไร โอ้โหเบสบอลติดตะปูทุกคนคือมันเป็นของทองเหรอมันก็ไม่ทองนี่หว่าแล้วมันจะทำให้ผมลุ้นทำไมวะเนี่ย อ่ะเอาอีกเอาอีก ตอนนี้อยู่37,000อีกสักอันหนึ่งไป ดาโก้โอ้โหคลื่นลม <laughs> คลื่นลมทุกคนประแจหัวม้านะมีใครแบบให้รูดไหม อยากจะรูดเหลือเกินใครสักคนหนึ่ง อุ้ยโอ้โหแรงมากทุกคน <laughs> แล้วผมซ้ำเลย โอ้ นี่สินะความรู้สึกของการเป็นคนเลวในเกมนี้เฮ้ยใครอะ สองทีสองทีล่วงทุกคน <laughs> ถ้า finish โคตรนานเลยวะทุกคนนานมากเฮ้ยเจเสื้อส้มทุกคนว่ามีของดีปะไม่รู้แต่ผมซัดก่อนเลย อุ้ย ทำไมพี่เกไป warp อยู่ตรงนู้นวะอุ้ยมีเงินเหมือนกันนี่ว่าพี่มีเงินเหมือนกันนี่ว่าโหได้มันเยอะเหมือนกันนะทุกคนได้มา 2-3 พันนะ แต่ว่าค่ากระสุนเนี่ยเฮ้ยผมว่าค่ากระสุนคุ้มนะเอาจริงแล้ว โอเคกระเป๋าผมเต็มแล้วทุกคน ไหนลองแบบลองรูดปืนนี้ดิมันดีหรือเปล่าวะทุกคนใส่ไป เฮ้ยทุกคนทุกคน มีคนไปข้างนอกละ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหเกือบล้ม เปิดเขาแต่เราเกือบตายทุกคนโอ้โหกระสุนมันหมดไวมาก ผมว่าปืนนี้มันรูดเร็วไปว่ะเอาเรื่องจัดสุ่มต่อสุ่มต่อกระสุนจะหมดนะ เมื่อกี้เปิดเขาแต่เราเกือบตาย แล้วปืนและอาวุธทั้งตัวของเราเนี่ยโคตรแพงนะทุกคน ไปแล้วผมอะเดี๋ยวหาบ้านเช่าเอาของไว้บ้านก่อนทุกคนเพราะว่าเก็บไว้ในตัวเนี่ยไม่น่าจะปลอดภัยสักเท่าไหร่อย่างน้อยก็เก็บ Uzi ไว้ดีกว่านะเก็บ Uzi ไว้แล้วก็เก็บปืนทองไว้ในบ้านเนาะ หาบ้านเช่าแป๊บหนึ่ง คนตอนนี้นะผมยังอยู่ที่ ช็อปอาวุธนะทุกคนก็กำลังล่าอยู่ไม่รู้จะล่าใครดี แถ <laughs> วนี้ รอคนออกมาอยู่นะส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยออกมากันนะ เฮ้ยใครเปิดประตูวะ โอ้โห <laughs> ถืออาวุธรอเลย มันมีเยอะเกินนะผมไม่รู้ผมจะโดนลุมหรือเปล่าไงเพราะว่าผมไปเปิดประเด็นกับหลายคนมากนะ เดี๋ยวรอแบบรอหาใครสักคนหนึ่ง <laughs> รอหาใครสักคนหนึ่งออกมา มีปะวะ มีปะ ทุกคนว่ามีไหม อุ้ยโอ้โหเกือบไม่ได้อุ้ย อุ้ยหลังคาหลังคาโอ้โหโอ้ยเกือบตาย โอ้โหมันมีหลังคาทุกคนไม่เห็นจริงๆนะ อันนี้ใครอะ ไม่รู้ใคร อันนี้ก่อน save ก่อน save ก่อนทุกคนเลือดจะหมดนะไม่ใช่อะไรหรอก คือมันมีบนหลังคาไงเมื่อกี้ผมก็ไม่เห็น เอาละได้เวลาทิ้งชีวิตไว้ที่นี่แหละเดี๋ยวผมเติมกระสุนแป๊บนึงกระสุนหมดเร็วมากนะในการเล่นปืนอันนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยเปลืองกระสุนสุดๆแล้วสุ่มทีละ580โคตรแพงได้ทีละ10 10 10 100ปะโอ้โหเหมือนมันล็อกก็ทุกคนผมว่ามันล็อกแล้วผมว่าผมโดนล็อกละล็อกสเปคชัวร์ ยิงเลยวะ ไม่รู้ อยู่ข้างในนี้มันเลื่อนรถไม่ได้น้อง อุ้ยอุ้ยโอ้ยผมล้มเหรอ เวละซ้ำได้ปะซ้ำไม่ได้ผมอยู่โอ้ยผมอยู่ใน safe zone มันอุ้มผมได้อะโอ้เรียบร้อยเลยไอ้นี่มันเล็งผมนานแล้วทุกคน <laughs> เรียบร้อยครับผม เอาชีวิตมาทิ้งจนได้นะก็ของตกไปไม่เหลือเลยนะทุกคนปืนแต่ว่าปืนก็ไม่ได้อะไรมากอยู่แล้วแล้วก็เงินตกไปนิดนึงไม่ได้เยอะเท่าไหร่โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็คงไม่มีอะไรนะใครที่ยังไม่ได้ตามผมเนี่ยฝากกดติดตามด้วยละกันแล้วก็ในคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำต่อนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that